ครับ
อร่อยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะแล้วเขามีขั้นด้วยมันด้วยใช่ไหมคะ อร่อย อันนี้ผัดไทยยืนกิน อย่างนี้เรานั่งกินตรงนั้นได้ไหมหรือเราต้องยืนกิน
ได้เพราะตรงนั้นเราไปนั่งนะ
แต่อันนี้มันยืนกิน
ไม่แค่ชื่อร้านเดี๋ยวฟาดด้วยไม้นะ <laughs> เอาละ
ดุจัง
และลิงเกา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นวันที่กู๊ดมีความสุขมากๆเลย หลังจากที่กู๊ดเนี่ยอยากจะมาบุรีรัมย์เป็นเวลา 10 ปีเต็มนะคะ แต่ไม่ได้มาสักทีในที่สุดวันนี้เรามาถึงบุรีรัมย์แล้วค่ะทุกคน แล้วพอเรามาที่จังหวัดไหนๆใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยที่เราอยากมาก็คือไปแลนด์มาร์คนั่นนู่นนี่เนาะแต่อย่างที่สองที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับกู๊ดก็คือ มาเดินตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตลาดเช้านะคะ ตลาดเย็น ตลาดกลางคืนถนนคนเดิน นี่เลยค่ะ ถนนคนเดินเซาะกราวนะคะ ที่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นแค่ไฮไลท์ของบุรีรัมย์เท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นเหมือนกับไฮไลท์ของอีสานใต้หลายจังหวัดด้วยค่ะ มาค่ะมาค่ะ อุ้ยมันเป็นสองโซนสองเส้นน่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ วันนี้ก็จะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอยากมานานมากแล้วค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บเขาจะเป็นเหมือนกับเต็นท์สองฝั่งนะก็เหมือนกับมีร้านอยู่ทั้งหมดสี่แถวด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ อุ้ยมะระขี้นก กะเพรา5 บาท สวัสดีค่ะ เราเจอที่เราอยากกินแล้ว ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ เอาข้าวเหนียวปิ้งกล้วยค่ะ
อ๋อมันเป็นไส้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันในภาพเลยค่ะ
อืม
เอาข้าวเหนียวปิ้งใส่กล้วยอันหนึ่ง
กลับวันไหนคะ
น่าจะวันพุธวันพฤหัสนะคะ
ไม้ช่วยพี่ดู ไฟที่เครื่องมันจะกระพริบในกรณีที่แบตใกล้หมด
มีงานต่อใช่ไหม พี่เขาน่ารักนะ พี่เขาบอกอย่าเพิ่งกลับเลย อาทิตย์หน้ามีเที่ยวต่อ หลังจากอาทิตย์หน้าก็มีสงกรานต์อีกอยู่ยาวเลย
มาที่นี่ต้องกิน
กุ้งจ่อม
ใช่ไหม
ปลาส้ม
เออ
แจ่วบอง แต่สำคัญที่สุดก็คือกุ้งจ่อมค่ะ
ใช่ฮะ
อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
สนามกีฬาฮะ เป็นเหมือนกับแข่งบอลนะ แข่งฟุตซอล
มีมันด้วยนะ เอาเป้า
วันนี้เผากันตรงนี้เลย
เออ ห่อหมกมีนะ เอาไหมสนใจป่ะคะ
นั่นห่อหมกเหรอ มันคือห่อหมกเหรอที่อยู่ในกระทง
คิดไม่แน่ใจแต่รู้ว่าข้าวจี่แน่นอน เอาข้าวโป่งกับข้าวจี่ต่างกันยังไงอะคะคุณพี่
ข้าวโป่งวันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้ข้าวจี่ค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ไข่ปาล์มค่ะ
ไข่นะคะ
ไข่ปาล์ม
เป็นยังไงอะไข่
ไม่รู้จัก
เป็นอาหารทางเหนือค่ะ
ไข่ปลาเป็นไข่ไก่เป็นของคนของชาวแมวอ่ะ
เป็นไข่
ไข่ป่ามอาหารเหนือทำไมคนพะเยาไม่รู้จักอะ
เป็นของจังหวัดน่าน
พี่เขาบอกชาวแม้วนี่คนพะเยา
ขอโทษงั้นกิน มันดู popular มากเลยอะ
อ่ะอันเนี้ยไม่รู้คืออะไรต้องอยากลอง
ไข่ป่าม
อืม เอาเนี้ยมาลองก็ได้ครับ
ได้ค่ะ เอาข้าวบามอัน เอ้ย เอาไข่บามอันนึงค่ะ โอ้ยนึกว่าจะมีแต่อาหารอีสานใต้อาหารเหนือก็มี
คือไม่รู้ว่าอะไร ใช่
ทำไมขายอาหารเหนือล่ะคะ
พอดีชอบกินค่ะ
พอดีชอบกินนี่ไง
<laughs>
เพราะฉันต้องอร่อยแน่ๆเลย
อย่างนี้มีอาหารใต้มาขายนะเนี่ย
เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
10 บาท
ฮะ
10 บาท
10 บาท
มีถุงด้วยน่ารักเชียว ร้านข้าวจี่เซาะกราว ถ้าเซาะแปลว่าบ้านปะ
บ้านนอก
น่ารักอ่ะ
อันเนี้ยที่พยายามจะลองว่าเออมันคืออะไรเพราะว่า อยากกินอะไรแปลกๆบ้างไง
อยากกินอะไรแปลกๆ เดี๋ยวหาของแปลกให้กินค่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะคะ
อะไรเอ่ย
คืออะไรอะคะ หมกหมูเหรอคะ หมู
คืออะไรฮะ
หมกหมูเหมือนห่อหมกหมูใช่ไหมคะ
หมกอ๋อหมกหมกหมกห่อหมก
อ๋อ ขอบคุณนะคะ เรามีหลายอย่างแคบหมูไหมแคบหมูไหม ยังไม่ถูกใจ มีหลายอย่างนะ
อืมอืม
ข้าวแตน20 บาท โอ้กระเพาะปลา เธอกระเพาะปลาธรรมดา40 บาทเอง ตอนแรกเนี่ยตั้งใจมาช้อปปิ้งเลยนะคะ ทุกคนบอกไว้ก่อนก็คือเสื้อผ้ามือสองนะของตลาดนั้นตุ๊กตางานฝีมือแต่คนมาปุ๊บของกินเยอะมาก
โดนตกด้วย
โอ้นู่นยำปูม้า
ของกินนะ นี่ฮะยำแหนมครก
เขาคิดว่าร้านนี้ต้องอร่อย
ขาหมูฮะ
เพราะว่าคนเยอะขาหมูนางรองแน่เลย
คนเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะไหมคะ
เยอะ
เทียบกับพะเยาบ้านพี่ท็อปแล้วบรรยากาศต่างกันยังไงบ้างคะ
อันนี้เขา มันริมน้ำอ่ะริมน้ำเหมือนกันอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ อันนี้เขามีแสงสีไง
สวยอ่ะ อยาก คือจริงๆไม่หิวนะ แต่เห็นแบบนี้ปุ๊บอยากไปนั่งตรงนั้นก็เดี๋ยวต้องซื้ออาหารไปกิน
อ่า
วาฟเฟิลก็มีวาฟเฟิลเตาถ่าน
ว้าว เราเป็นเตาถ่านปกติเห็นเป็นไฟฟ้า
ใช่ อันนี้10 บาทเอง
อืมนี่ฮะ
อันนี้ร้อนไหมคะ
ขนมรังผึ้งไม่ใช่เตาไม่ใช่วอฟเฟิลแล้วล่ะเป็นขนมรังผึ้ง
คล้ายๆกันน่ะ ไส้อะไรอะคะ
โบราณด้วย ใช่รวมครับข้าวโพดมะพร้าวรวมกัน รวมกันเลย
เอาอันนึงค่ะ
10 บาท นี่
แปลกจังเลยอะ ปกติเห็นใช้เป็นไฟฟ้าใช่ไหมคะ อันนี้ใช้เป็นถ่าน
<laughs>
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อู้ร้อน ร้อนจริง
เพิ่งออกจากเตา
ขอบคุณค่ะ
นี่
ไข่เต่า สวัสดีค่ะ คิดถึงเพลงพี่ท็อปเลยอะค่ะ
เฮ้ยมันม่วงน่าจะเป็นที่นิยมอยู่นะฮะ
ใช่เห็นมันม่วงเยอะมากอุ้ยหม่ำไหมอยากกินอะไรแปลกๆ20
นี่ไงแมลงทอด
บาทสวัสดีค่ะ อะไรอร่อยอะคะ
ปลาตังก้านี่ครับ
อะไรนะคะ
หนอนไหม
รถด่วนคือหนอนไหมเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน อันนี้จะมันกรุบ
โถน้อง
ๆถ้าเอามาลองฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะจานละ
ถ้าเป็นดักแด้
ค่ะใช่ค่ะเป็นแบบ
30 บาทถ้าเป็นแมลงเข้าไปก็20ครับ
แมลงทอด20 บาทต่อจาน 30ทำไมตั๊กแตนแพงกว่าคะ
อืม
อ๋ออันนี้มาจากไหนอะคะคุณพี่
เรามี เป็นฟาร์มเนาะ
ที่มาจากนี่ป่ะเขาบอกตรงสระแก้วจะมีแบบตลาดแมลงใหญ่ๆ อ๋อ
อืม
โมสนานเอาอันไหนอร่อยสุดอันนี้เหรอคะดักแด้
ใช่ครับ
เอาดักแด้ค่ะเดี๋ยวถามก่อนมีฟอกกี้แบบสเปรย์แม็กกี้ไหมคะ
มีนี่อยู่ข้างหลังฮะ
อ๋อพริกไทยมีไหมคะ
เฮ้ย
ถ้าไม่มีไม่กินค่ะเพราะว่าแมลงอร่อยที่ซอสและพริกไทย
ครบ และร้านนี้ใช้ซอสภูเขาทอง
มันต้องกินเลยป่ะคะ
ลองดูฮะมีซ่อมให้อยู่ข้างๆฮะ แปะถุงออก
พี่ท็อปบอกว่าพี่ท็อปอยากกินอะไรแปลกๆแล้วทำไมพอมีอะไรที่แปลกๆพี่ท็อปให้เรากิน
อันนี้คุณกุ๊ดวิ่งเข้ามาเองนะฮะ นี่ นี่คือเป็นหนอนแบบ
ใช้มือได้ไหมอะซ่อมมันหยิบยากอะ
ตัวอ่อน เวรกรรม ใช้มือได้ไหมแล้วก็เข้าปากทันที
อร่อย มันแบบหยุ่นหยุ่นนะหนุบหนุบมันไม่เหมือนเวลากินจักจั่นเนาะ
หนุบหนุบ ใช่ไม่เหมือนกัน
จักจั่นกินมันจะแข็งแข็ง กินไหม
<laughs>
กินเปล่า ลาก่อน อร่อยอ่ะ แต่ถ้าไม่มีแม็กกี้พริกไทยก็ไม่อร่อยนะคะ
ใช่
มันปลาร้ากรอบ อร่อยมากผมต้องกลับมาชิมนะ
เหรอ เป็นยังไงไม่รู้ฮะ
ไม่เคยชิมใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสนใจสปาเกตตี้ไหมคะพี่ท็อปอาหารฝรั่ง
กำลัง
มีผัดขี้เมาทะเลจะเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นพริกเผาหอยแมงภู่ชิลีครับแล้วก็มีผัดซอสมีคาโบ
อ๋อ
อันนี้
ราคา40 บาททุกอย่างจ้ะ
40 บาท
เอาเป็นปลาหมึกฮะ
ครับผม 40 บาท
โหแต่กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ
เป็นทะเลก็ได้ฮะ
ใช่
ทะเลก็ได้ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ เราได้ข้าวไปกินตรงนั้นแล้วถ้าเราอยากลองไปกินตรงนั้นก็คือไปได้เลยใช่ปะ
เอ้ยทอนเอาเหลือ 40
ใช่ถือเข้าไปนั่งเลยก็เหมือนที่พนมฟ้านะฮะเขาจะมีโต๊ะให้
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
แชมป์ข้าวมันไก
ข้าวมัน่ไก่ ได้กลิ่นมาแล้วฮะ กลิ่นแบบว่าเตะ
ไอ้ข้าวเหนียวให้น้องหน่อย
เตะดังปากปากปากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะสนใจไหมคะ
สนครับ
เอาสักไม้สองไม้ก่อนไหม
ได้ลองชิมดูก่อนครับ
โคขุนไม้ละ10 บาท
กลิ่นเตะแรงมาก
อืม
เดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้าก่อนนะ
อู้รอ
นั่นแหละ
หอมมากอยากกินใช่ไหม
ครับ
reaction ให้ดูหน่อยนะ
อ้าร้อน
ยัง
ยังโอ้กลับบ้านดีกว่า
โอ้เล่นนิดนึงก็ไม่ได้อ่ะ
ครับ
อร่อยอ่ะหอมมากเลยอ่ะแล้วเขามีขั้นด้วยมันด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีขั้นด้วยมันด้วย
ใช่
เอากี่ไม้ดีคะ
ห้า
5 ไม้ค่ะ
ห้า
โอเค
นี่จ้ะ
ทอน40 บาทครับ
เมฆบังมิดนะ
โอ้ยถูกมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม้ละ10 บาท
อุ่นๆเลย ไม่น่าเชื่อ
ครับ
ไม้ละ10 บาท
อืมครับ
โคขุนอร่อยมาก โดนพี่ท็อปแย่งอ่ะ กินก่อนโดนแย่ง
อืม อร่อยไม่เหนียว
เคยกินข้าวหมากปะ
ไม่เคยครับ
อร่อยนะ ข้าวหมากนี่มันเป็นอะไรอะคะ เหมือนกระแช่ปะคะ ต้องลอง
คล้ายๆกันนะ
ไหนคะมัน
อร่อยนะครับหวาน
จะแบบเหมือนมีแอลกอฮอล์นิดๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
นิดเดียวประมาณ1-2%เท่านั้นเอง
นิดเดียว
มันคือข้าวแช่แน่ๆเลย
<laughs>
อันนี้อะไรอะคะ
ข้าวต้มผัดครับ
ข้าวต้มมัด
อันนี้ค่ะ กินแล้วจะไม่เมาแบบเอ๊ะกลับบ้านไม่ถูกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้วครับ
โอเค
แต่อากาศไม่ร้อนเนาะ
อ้าวฝนเพิ่งตกด้วยเหรอครับ
ผลนะครับ
ตอนแรกหนูนึกว่าจะร้อนค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดี ขอบคุณมากครับ
ประทับใจกล้วยที่บุรีรัมย์มากค่ะกล้วยบุรีรัมย์แบบใหญ่แล้วถูกมากอ่ะ
<laughs> 50 บาทราคาเท่ากันเลย
อันนี้ยังถือว่าเล็กอยู่นะครับ
อย่างนี้ยังเล็กอยู่
ยังถือว่าเล็กเหรอคะ
ลุงปลูกนี่ใหญ่ ใหญ่จนว่าบางคนไม่กล้าซื้อ
โอ้โห
<laughs> อืม
แสดงว่า
เป็นพันธุ์เฉพาะ
น้ำสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
อ้าว
น้ำอุดมสมบูรณ์อ้าวอย่างนี้ที่เขาบอกบุรีรัมย์แห้งแล้งก็ไม่จริงอะสิ
ไม่จริงละ
อันนั้นมันอดีต
อ๋อเดี๋ยวนี้อุดมสมบูรณ์แล้ว
อืม
เมื่อลุงเป็นเด็กๆ
ตอนนี้คุณลุงก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
นี่ไง
<laughs>
กล้วยเต็มเลย โอ้หมูยอยาวมากเลยอ่ะทั้งดุนเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ ใช่ทั้งแบบทั้งก้อนเลยอ่ะ
เอาจานหนึ่งค่ะอาหาร
ร้านยำร้านยำ
ร้านที่ popular จริงๆคุณสังเกตจะเป็นร้านส้มตำกับร้านยำนะคะ หรือว่าเพราะว่าเขาเหมือนแบบ เป็นอาหารประจำตลาด
กิน
นี่ปลาหมึกย่างก็มี10 บาท กูเริ่มรู้แล้วว่าตอนแรกที่กูตื่นเต้นว่าที่เนี่ยที่พะเยาทุกอย่าง10 บาท จริงๆแล้วมันเป็นราคาปกตินอกกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปลาทู
นี่ปลาส้มฮะ50
ปลาส้ม
บาทอ๋อ
เสียบคักๆ3 ตัว 100
ตามไซส์ตามไซส์ตามไซส์
อันนี้ปลาอะไรอะคะ อ๋อ
เทียน
น่ารักอะขนมไมโครโฟน
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนครับตรงหนึ่งครับผม
อ๋อ น่ารักค่ะพี่ท็อปทุกคนดูสิคะคือฝั่งนี้เป็นถนนคนเดินอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเวทีกิจกรรม แล้วเขาก็จะมีเพลงแบบย้อนยุคนิดๆเนาะน่ารักเดินเพลินเลย
ดูคนร้องแต่งตัวแบบว่าย้อนยุคมาก
ใช่วินเทจค่ะวินเทจ ไข่หมึกไหม ไข่หมึก30 40 50โหพี่ท็อปมองกลับไปดิ นี่เราเดินเข้ามาลึกมากแล้วนะคะทุกคนนึกว่าเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะจะมาสุดตรงนี้เลยแต่จริงๆไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่นะฮะเราต้องกลับมาวน
อันนี้คือ น่าจะแค่แบบ เศษเสี้ยวหนึ่งอ่ะตรงนู้นก็มีค่ะ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นผักสด
มัน สวัสดีค่ะ มีถั่วลิสงด้วย
ถ้ามีถั่วลิสงก็ต้องมีถั่วและ
ถั่วมีถั่วแระไหมคะ
<laughs>
ไหนบอกมีถั่วแระไงคุณหลอกดาว
ก็ต้องลองเดินดู ต้องลองเดินดู
<laughs> เฮ้ยอันนี้แตงกวาเหรอคะ
บวบค่ะบวบหอมค่ะ
ขอโทษค่ะบวบห่อเหรอคะ
อันนี้จะเป็นแตงกวาค่ะแตงกวา
และอันนี้อะคะ
แตงกวาปลอดสารอันนี้จะเป็นแตงไทยอ่อนค่ะ
ต้องกราบขออภัยฮะพาคนเมืองมาฮะ
นี่ไม่เคยกินเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เคยกินไม่ธรรมดาทักผิดด้วยนะฮะ <laughs> บวบหอม
ไม่เคยไม่รู้จักจริงๆเขาทำอะไรอะคะ
ใช้กินกับแกง ต้มหรือว่าเป็นผัดยังไงนะ
เป็นผัดก็ได้แกงต้มก็ได้หรือจะเราจะลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะ
อ่า มันจะกรุบกรุบ หรือเปล่าใช่ไหมมันจะกรุบกรุบ
อ่อนนุ่มค่ะนุ่มหวานค่ะ
นุ่มอ๋อมันจะนุ่ม นุ่มหวาน
ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอก
คุณไม่เหมือนจะเคยกินแต่ว่าไม่แน่ใจ
อันนี้แตงไทยอ่อนสีน่ารักเชียว
<laughs>
อุ๊ย มะเขือสีเหลือง
มะเขือส้มครับ
มะเขือส้ม
มะเขือส้ม
อันนี้กินค่ะมะเขือเทศใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ
ครับผม ถุงละ10 บาทครับผม
ทั้งหมดถุงละ10 บาท
อันนี้เอาไปแช่เย็น
ชอบมากอร่อยอร่อย
แช่ช่องฟรีซนะครับ เกลืออร่อยมาก
ฟักทองก็มีนะครับขนุนหวานๆพันเหรียญ้บาทครับ
โอ
อือหือ
อ๋อ มี แบบนึ่งแล้วด้วยนะ
นึ่งพร้อมครับ
พร้อมกินอุ้ยมะยม
พร้อมกิน
นี่จะเอาชนะเคลไปไว้กินไปผัดได้นะครับ
มะยมเท่าไหร่คะ
ถุงละ10 บาทครับมีน้ำจิ้มให้ด้วยครับ
มะยมนี่ไม่ได้กินนานมากอะ
มีมะยมเชื่อมก็มี
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ขายมะยมกันแล้วเขาโกรธอะไร
อืม
ถุงไปไหนเนาะ
มะยมกันนะคะ ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเขาขายมะยมอะ20 บาท
เชื่อมมาด้วยค่ะ
อืม
ถุงนึงก็ได้นะ
ได้ค่ะอันนี้คือ
อ่า
อ๋อเม็ดกระถิน
เม็ดกระถินบ้านครับผม
แย่ละมาเป็นถุงอย่างนี้เลย
โอ้โหเด็ดเลยนะ
แกะให้พร้อม
ครับผม
กินได้เลยค่ะอันนี้กับอันนี้
นี่นะครับพริกเกลือ
โอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดเลย นี่ค่ะ
เองผลิตเองขายเองครับผม
ขอขอบคุณครับ
มะม่วงเบาด้วย
อืม
ชิมไหมคะนี่เขานั่งชิมกันอยู่
สนใจไหมคะ
จะ <laughs> ไปแย่งแม่ค้ากินนะ
นี่ค่ะเนี่ย จริงๆครับ ชิมได้
ไปแย่งคำหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะไปชิมลองชิม
อร่อยจะได้ชอบ
ชิมเลยครับ
ถ้าชอบจะได้ซื้อกลับไปเลย
ขอบคุณค่ะ ล้ำมากเลยใช่ไหมคะ
กะปิหวานค่ะ
กะปิหวาน
มันจะหวานหน่อยครับ
มันก็อร่อยมาก
เปรี้ยว
อร่อยสดชื่น
เปรี้ยวสดชื่น
ก็เล่นทั้งชิ้นเข้าทีเดียวเลยฮะ
ชอบอ่ะ อร่อยอ่ะ
<laughs>
ถ้าซื้อแล้วมีน้ำจิ้มด้วยไหมคะ
มีพร้อม
โอ้โห
เอาอันนึงค่ะ
ค่ะ
ครบ มีมีดไหม
เราทำไมออกจากร้านพี่เขาไม่ได้สักทีหนึ่งอะ เท่าไหร่นะคะ
50 บาทครับผม
50 บาท
มะม่วงเบา
มะม่วงเบา
เปรี้ยวแน่นอน
อื้อหือ ชอบมาก
น้ำจุ่มถุงเดียวพอไหมถ้าไม่พอจะได้ฝาก
โอ้โห
พอค่ะ
พอไหม
พอค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมากเมื่อกี้ ไปแย่งพี่เขากินมาแล้ว
ชิมได้นะครับ
ทดสอบแล้วว่าน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มดีมาก
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ผม
แล้วทำยังไงอะถ้าชอบน้ำจิ้มแล้วบ้านอยู่กรุงเทพเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมาเที่ยวบุรีรัมย์บ่อยๆครับถึงจะได้กินมีเฉพาะหน้ามะม่วง
นั่นไงนั่นไง
อือหือ
อย่างเดียวนะครับ ถ้ามาหน้าอื่นก็คงไม่ได้กินมะม่วงเบานะครับ
อ๋อ คุณพี่ที่นี่ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะพูดตลอดเลยว่าอย่าเพิ่งกลับเลยหรือถ้าแบบกลับไปแล้วก็ต้องกลับมาอีกนะคะ
อืม
พยายามดึงให้นักท่องเที่ยวอยู่นานๆอุ้ย
โหนี่เป็นต้นเอาไปปลูกเลย
จำพลูคาวได้ไหมที่เรากินอ่ะที่แบบว่ามันพอดมแล้วกลิ่นมันแบบไม่โอเคกลิ่นมันคาวมากแต่มันเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ไม่ไหว
เคยกินแล้วมันไม่ได้แย่นะคะแต่ตอนดมแล้วมันแบบไม่เอาเลยอะ
กลิ่นไม่ได้ข้าว
ต้มเป็ดบ้านแกงเห็ดแกงหน่อไม้น้ำพริกปลาทู
อันนี้คือแบบว่า ปรุงเสร็จพร้อมรับประทาน
หน่อหมกหน่อไม้ใส่หมู20 บาท30 บาทพี่แกง
อืม
ทำเองเหรอคะ
ค่ะทำกับแม่
อ๋อ
ช่วยกันทำกับแม่
น่ารักจังเลย
นี่ถ้าเอากลับไปกินบ้านแล้วชอบก็มาอีกอาทิตย์หน้า
ก็ต้องกลับมาที่บุรีรัมย์อีกเท่านั้นนะคะ ขอบอกไว้แล้ว
ขอ
อันนี้ซื้อที่นี่มีขายไหมอะคะ
อ๋อ อันนี้ตลาดตรง
ส่วนตัว
ตลาดเทศบาลน่ะเหรอคะ
ตลาดโคน่ะ
ตลาดภู
อ๋อ
ที่เขาขายเครื่องจักสาน
มันน่ารักมากเลยอะมันคืออะไรอะคะ
อ๋อ ที่จับปลาหรือเปล่าฮะ
คล่องแต่คล่อง
ตักค่อม
เหมือนใส่ตังเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ข้องใส่หาปลาหากุ้งนั่นแหละ
หาปลากับเครื่องจับ
อ๋อโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูอะ
อันนี้มันเล็กมันเล็กก็เลยเอามาใส่ตัง
เนี่ยมันน่ารักมากเลยอะ
น่ารักมาก
เธอเราต้องไปตลาดนั้นแล้วล่ะ
ไม่แพง 60 บาทเอง
160 บาทโอเคได้ฮะ
เราต้องไปแล้วค่ะ มีเฟรนช์ฟรายด้วย
โหไหม
นี่ไม่ใช่กลองทองนะคะ
<laughs> อันนี้กี่บาท49 บาท ไม่50นะฮะ <laughs> 50ไม่ได้49 บาท <laughs> 50ขาดทุนเลยขาย49 บาท
เอ๊ยยังไงงง
<laughs> หมูทอดไก่ทอดฮะ
โอ้ไม้ละ10 บาทเองอ่ะดูดิ
หมูทอดต้องมาแล้ว
ทั้งกระปุกเลยอ่ะ
มีคอหมูย่างไหมครับคอหมูทอด คอหมูทอดไก่ทอด
คอไม่มีค่ะ
คอไม่มี <laughs> แต่นั้นจะอร่อยนะ
แต่แจ่วน่าจะอร่อยนะคะ
ซื้อแจ่วไปกินอย่างเดียว
มีหลายร้านมากอะเลือกไม่ถูกเลยค่ะโอ้ยกุ้งกิ้งบาร์บีคิว
แจ่วกับข้าวเหนียว บาร์บีคิวก็มานะฮะ
10 บาทเหมือนกัน อุ้ยแต่กูชอบนะที่เนี่ยคือทุกร้านเขาติดราคาแบบ
บอกชัดเจนเลยไม่ต้อง inbox
ชัดเจนมากนะ บางทีเราไปบางร้านบางทีเราไป
ไม่ต้อง inbox
ไม่ใช่อย่างเงี้ยคุณป้าอ้วนกับข้าวถุงเขาก็จะเขียน20 25 30เลยไม่ต้องเดาไงว่าเอ้ยอันนี้เท่าไหร่บางทีเราไปตลาดนัดบางที่เขาจะไม่แปะราคาใช่ไหมมันก็จะยากนิดนึง
inbox ครับ
แต่ว่าที่นี่คือแปะราคาไปเลย
โอ้นี่ฮะหมูย่างฮะ ร้านนี้คนเยอะมากคุณตุ๊ด
อันนึงเท่าไหร่อะคะ
20จ้า
เอาอันนึงเนาะ
อ๋อ อันนี้คือต้องไปทอดเองป่ะหรือว่าพร้อมกินเลย
พี่เขาทอดให้ไหม
อ๋อทอดให้เลยอ๋อต้องรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวเรากลับมาปิดกี่โมงคะ
นะครับ กลับกี่โมงฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าให้เดาอ่ะคือถนนเขาน่าจะ สุดข้างหน้าหรือเปล่าเพราะมันจะเป็นไฟแดง
ใช่
เพราะฉะนั้น ก็ได้เวลาที่จะ
เดี๋ยวเราวนกลับ
ซื้อกางเกงใน
35 บาท อยากได้น้องเนี่ยไม่อยากได้กางเกงใน
ถ้าจะตัวนี้ เย้ย
น้อง
มาเป็นแก๊งเลย
ช้างน้อยเท่าไหร่คะ
ครับ 353ตัว100จ้าคาสีคาราได้เลยครับ
เอา3 ตัว 100ไหม
ครับผม
พี่เขาลืมกางเกงในมาค่ะ พี่ท็อปคะเนี่ยคือตอนที่มาบุรีรัมย์ทุกคนบอกว่าต้องมากินลูกชิ้นยืนกิน
ก็ไม่
อันนี้ผัดไทยยืนกินทำไมต้องยืนกินนะ
นั่งไม่อร่อย
ทำไมต้องยืนกินนะคะมันเหมือนลูกชิ้นยืนกินเหรอยังไงอะคะ
อ่า เป็นกิมมิคของร้าน
อ๋อ
อ๋อ
อยากกินเท่าไหร่อะคะอ๋อไม่มีที่นั่งก็เลยยืน
อ่า
เอาอันนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างนี้เรานั่งกินตรงนั้นได้ไหมหรือเราต้องยืนกิน
ได้เพราะ ตรงนั้นเราไปนั่งได้
แต่อันนี้มันยืนกิน
ไม่แค่ชื่อร้านเดี๋ยวฟาดด้วยไม้เลย
ดุจัง
<laughs> ครับขวามือนี้แน่นอน
อุ้ย ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวไหมคะ
โอ้โห
เอาอันเอาอิมเอาได้ไหม
สี่ครับ คือกลิ่นเตะแบบไม่ไหวแบบปากปากปากแบบ <coughs> หอมมาก
มันหอมหอมไม่อยากทานเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เอากี่ไม้ดีคะ
สี่ใช่ไหมกินหมดไหม
สี่ครับขอเปรี้ยวโอ้โห
โอ้พี่หนูรับรองว่าต้องกลับมาซื้อใหม่
ไอขึ้นเลยไอขึ้นเลนเลยไอขึ้นเลนเลย
ต้องกลับจากกรุงเทพเลยเหรอคะ
เราไม่ขายนะคะ
พรุ่งนี้ไม่ขายพรุ่งนี้ทำอะไร
อ่า
ขายค่ะ
อะคะ
หมดแล้ว
ขายวันนี้วันเดียวเรา
นี่เราไม่ขายนะคะ
ก็
ถนนคนเดิน2 วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์หน้ามาใหม่เอาเดี๋ยว
จากกรุงเทพเนี่ยนะ
หน้ามาใหม่ได้ค่ะ
ให้ไม้มา
มาเลยค่ะอย่าลืมมาเที่ยวสนาม
เท่าไหร่คะ
ครับผม
ช้างนะคะ
อันนี้อะไรอะคะ
ไข่ข้าว
เป็นไข่ทรงเครื่องค่ะ
อ๋อไข่ของเครื่อง
อืม
ไข่ข้าวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วมั้งฮะใช่ไหม
ไม่มีข้าวอันนี้จะเป็นแบบใส่พริกไทยใส่
น้อย
ไข่ข้าวคือไข่ที่เป็นตัวใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นร้านที่
โอเค
damage ทำลายร้านสูงมากอะทุกคนเดินผ่านปุ๊บหยุด
ครับผม คือแบบกลิ่นเตะแบบปากปากปาก
น่ากลัว
เดินมานี่เดินมานี่ ขอบคุณมากครับ
coconut pudding
ยังยังนะฮะยัง ยังอ๋อผมว่าเต็มมือแล้วยังไม่หยุดหาของกินอีก
อะไรคะ กุ้งเต้น อดค่ะมาไม่ทัน
กุ้งเต็มอ๋อไม่ใช่ เสียใจฮะ
เมี่ยงคำชุดหนึ่งค่ะชุดเล็กค่ะชุดเล็กค่ะ
เล็กหรือใหญ่ดีคะ
ชอบกินเมี่ยงคำ
รับได้เลยค่ะ 60 บาทค่ะ
น่ารักจังเลยที่นี่เขาใส่ถุงแบบนี้กันหมดเลยเนาะ
แพ็กเกจจิ้งเป็นต่อเลยฮะ
อือหือ นี่ค่ะตัวเล็ก ขายอะไรนะ
ไหนอะไรบอก
ถ่ายคลิป น้องบอกถ่ายคลิปกันด้วยเหรอ
<laughs>
ทำไมชอบดูคลิปเหรอ ชอบดู YouTube เหรอ
ชอบดู
ดูช่องอะไรบ้าง
นี่ ให้น้องเขากด Subscribe เดี๋ยวนี้
หมูฝอยหมูฝอย60 บาทเองนะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมแปลกจัง
<laughs> อืมเป็นเห็ดหอมครับ
ไม่เคยได้ยินเลย
เห็ดหอมวังน้ำเขียวค่ะ
อ๋อ
ถ้าจะไปเที่ยวต้องเห็น ที่นู่นมีขายเยอะเลย
อืม
อ๋อ
อันนี้รับมาทอด
ก็ วังน้ำเขียวติดกับบุรีรัมย์ทางตอนเหนือใช่ไหม
โคราช
อ๋อ สนใจไหมขอบคุณค่ะอันนี้กินอะไรดี
โอ้
โอ้นี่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 
อืมเสื้อเสื้อยืด
เสื้อน้องชินจัง ตัวเท่าไหร่เหรอคะตัวละ280น่ารักเชียวเดี๋ยวมีตั้งหลายอย่าง
อืม ลายเยอะมาก
มีดารุมาด้วยนะ คือตอนนี้พี่ท็อปไม่อยากได้เสื้อยืดใช่ไหมอยากได้กางเกงใน
อืม ครับ
แสดงว่าลืมเอากางเกงในมาแน่นอน
เอามา แต่
แบล็คพิงค์
แบ็คพิง
น่ารักจังเลย
เอาสิซื้อไปใส่สิเดี๋ยวซื้อให้
ใส่คอยังไม่ได้เลยสไปเดอร์แมนน่ารัก
เสื้อเด็กนะฮะร้านนี้เป็นชุดเด็ก
ทุกร้านจะมีป้ายคนละครึ่งหมดเลยเนาะ เราชนะคนละครึ่งเลยนะตัวละ150สำหรับใครที่สงสัยว่าถ้าจะมาเดินถนนเซาะกราวอ่ะถ้าเอารถมาจอดรถที่ไหนใช่ไหมคะ
อืม ฮะ
เขามีโซนให้จอดแบบเนี่ย
เทศบาลเขาเปิดให้เข้าไป
เทศบาลเปิดให้เข้าจอดข้างนอกก็ได้หรือว่าถ้าเอาแบบอุ่นใจใกล้ตำรวจก็ไปจอดที่สถานีตำรวจบุรีรัมย์ได้เลยค่ะอยู่ติดกันเลย
อ๋อ
น้ำหอมอุ้ยต้นไม้
กำลังจะบอกว่าทางขวา
นาย
แล้วนางก็พุ่งเข้ามา นี่ฮะความนิยมของร้านต้นไม้นะฮะ
อันนี้มีแล้ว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 
อ่า
ก็ดูสิ
ต้นเล็กๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ